สวัสดีครับ มาพบกับผม Baka Heichou กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้จะพาทุกท่านมารับชมกับสปอยเรื่อง Jujutsu Kaisen หรือมหาเวทย์ผนึกมารฉบับมังงะในตอนที่ 252 กันเลยนะครับ จากเหตุการณ์ตอนที่แล้วยูจิ ยูตะ และริกะได้ช่วยกันลุมอัดใส่สุคุนะ โดยยูจิพยายามแยกดวงวิญญาณของเมงุมิแยกออกจากวัตถุต้องสาปที่มายึดร่างหรือก็คือสุคุนะ โดยมียูตะใช้อาคมของนางฟ้าในการสนับสนุน ในขณะเดียวกันยูจิได้พบกับเมงุมิที่อยู่ภายในร่างกายของเขาเอง และได้เห็นว่าเพื่อนของเขาจิตใจแหลกสลายไปแล้ว และในตอนสุดท้ายทั้ง 3 คนพลาดท่าให้กับสุคุนะ และพลังอาณาเขตของยูตะก็กำลังจะพังทลายลง แต่ว่าก็มีเซนอิงมากิเข้ามาใช้ดาบของเธอเสียบทะลุอกของสุคุนะไป แผลฉกรรจ์ของยูตะที่เราได้เห็นน่าจะหนักหนาพอสมควร ยูตะจะเป็นอย่างไรบ้าง และการต่อสู้ของมากิจะสามารถช่วยเพื่อนๆและรุ่นน้องของเธอได้สำเร็จหรือไม่ เราไปติดตามชมสปอยในตอนนี้กันเลยนะครับ เริ่มแรกของตอนที่ 252 นี้ย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันสักนิดหนึ่ง คุซาคาเบะและอิโนะยืนอยู่หน้าลูกกลมๆหรือก็คืออาณาเขตของยูตะนั่นเอง อิโนะก็ได้พูดคุยกับคุซาคาเบะว่ายูตะได้ย้ายตำแหน่งของอาณาเขตเขามาอยู่ในจุดที่เหมาะสมแล้ว แต่ตามที่ทุกคนคาดการไว้ คืออาณาเขตของยูตะอาจจะต้านทานสุคุนะไม่ไหวและพังทลายลงได้ พวกเขาจึงเตรียมตัวส่งมากิเข้าไปสู้กับสุคุนะเป็นไม้ต่อไป และลอบโจมตีระหว่างที่สุคุนะคิดว่าตัวเองชนะแล้ว อิโนะยังพูดต่ออีกว่ามันคงจะดีกว่านี้ ถ้ามีคนอยู่ในอาณาเขตของยูตะมากกว่านี้ โดยเขาตั้งใจจะส่งโจโสเข้าไปด้วย แต่คุซาคาเบะก็บอกว่ามันสายไปแล้ว ถ้าหากใครเข้าไปในอาณาเขตของยูตะในตอนนี้ สุคุนะก็จะรู้ตัว และแผนการลอบโจมตีของมากิก็จะล้มเหลว และระหว่างนั้นมากิที่อยู่รอบนอกอาณาเขตก็เตรียมท่าเหมือนนักวิ่ง พร้อมที่จะพุ่งเข้าไปช่วยทุกคน อิโนะก็บอกให้คุซาคาเบะเตรียมตัวสู้ด้วย แต่เขากลับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้และหันไปเชียร์มากิแทน ระหว่างนั้นอาณาเขตของยูตะก็แตกออก คุซาคาเบะได้บอกกับมากิว่ายูตะจะเป็นคนให้สัญญาณจังหวะที่สุคุนะเผลอที่สุด และก็เป็นฉากต่อเนื่องจาก flashback เล็กๆสู่ปัจจุบัน ยูตะที่โดนสุคุนะฟันและร่างกระเด็นออกไป ริกะถึงแม้ว่าตัวเองก็โดนด้วย แต่เธอก็เป็นห่วงยูตะมากกว่า จึงรีบเข้ามากอดร่างยูตะไว้พร้อมกับคร่ำครวญร้องไห้ อุยอุยได้โผล่มาที่ด้านหลังของยูตะที่กำลังกระเด็นจากการโจมตีของสุคุนะ จากนั้นอุยอุยก็ได้ teleport พายูตะหนีออกจากสนามรบไปก่อน เพื่อไปรักษาตัวที่ไหนสักที่ ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างมากิกับสุคุนะ ตอนนี้มากิได้โจมตีเข้าใส่สุคุนะเป็นชุด โดยมากิพยายามใช้ดาบของเธอตั้งใจฟันให้สุคุนะขาดเป็น2ท่อน แต่ว่าสุคุนะก็ยังมีแรงเหลืออยู่ พอที่จะหลบการโจมตีของมากิได้ และสุคุนะก็ตระหนักได้ว่าที่อาณาเขตแตกเป็นเพราะยูตะนั้นตั้งใจอยู่แล้ว เพื่อซ้อนแผนส่งสัญญาณให้เพื่อนของเขาเข้ามาโจมตีทีเผลอ และยังอธิบายต่อว่าดาบคาตานะพิเศษของมากิ สามารถตัดวิญญาณของทุกสรรพสิ่ง ซึ่งใครโดนฟันเข้าไปก็จะไม่สามารถใช้พลังสายเวทย้อนกลับในการรักษาฟื้นตัวได้ เพื่อรักษาสมดุลคงวิญญาณของสุคุนะ เขาต้องมองเห็นโครงร่างวิญญาณให้ชัดเจนก่อน ซึ่งที่จริงแล้วสุคุนะสามารถสกัดกั้นวิญญาณของตัวเองได้โดยไม่มีปัญหาอะไร แต่เพราะการโจมตีของยูจิที่สะเทือนถึงแก่นวิญญาณทำให้เขาไม่สามารถรักษาสมดุลเอาไว้ได้ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ยูจิ ยูจิพยายามเข้าไปเป็นกำลังเสริมให้กับรุ่นพี่ของเขา แต่ว่าด้วยอาการบาดเจ็บที่ได้รับทำให้ตอนนี้ร่างกายของยูจิแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่แล้ว ยูจิกระอักเลือดพร้อมกับล้มลง และพยายามพูดกับตัวเองว่าให้เมงุมิรอเขาก่อน ยูจิใช้พลังสายเวทย้อนกลับรักษาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพราะเพิ่งจะได้เรียนรู้มาเพียงแค่เดือนเดียว ตอนนี้ยูจิจึงไม่สามารถรักษาตัวเองให้พอที่จะกลับมาสู้ต่อได้ โจโสะจึงพยายามบอกกับยูจิให้ค่อยๆก่อน พยายามทำให้แผลหนักกลายเป็นแผลเบาแล้วค่อยๆรักษาต่อไป กลับมาที่การต่อสู้ของมากิอีกครั้ง สุคุนะใช้มือของเขารับดาบที่แทงเข้ามาเอาไว้ได้ แต่ยังไงก็ตาม ตอนนี้พละกำลังกายภาพของมากินั้นน่าจะเหนือกว่าสุคุนะสภาพสะบักสะบอมนี้อยู่ ไม่รู้จะมากเพียงใด แต่มากิใช้แรงของเธอพลิกดาบเพื่อทุ่มร่างของสุคุนะลงกับพื้นไป จากนั้นสุคุนะก็ทำลายตึกรอบๆเมืองต่างๆ หวังว่าจะลดวิสัยทัศน์ของมากิเพื่อจะเข้าโจมตีทีเผลอ แต่มากินั้นก็รู้ตัวทัน และความสามารถของเธอก็หลบเศษของพวกนั้นได้ทั้งหมด สุคุนะได้กล่าวว่าวิสัยทัศน์ของมากินั้นเหนือกว่านักไสยเวทคนอื่นๆมาก การสู้กับเธอทำให้เขานึกถึงตอนสู้กับมโหรากาที่ชิบุย่าเลย และถึงแม้ว่าสุคุนะจะถูกแทงที่หัวใจไปแล้ว แต่เขาก็ยังทำให้หัวใจเต้นอยู่ด้วยพลังอาคมของเขา มากิจึงถามว่านี่แกจะทำอย่างนั้นระหว่างที่สู้กับเธอด้วยเหรอ แต่สุคุนะก็บอกกลับไปว่านั่นไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับเขา ตัดมาที่ฝั่งของฮาคิริและอุราอุเมะที่กำลังสู้กันอยู่ ในตอนแรกฮาคิริคิดว่าสถานการณ์จะแย่กว่านี้ ตอนที่เห็นร่างจริงของสุคุนะ แต่ว่าพวกนักคุณไสยคนอื่นๆ ยังสามารถรุมสุคุนะจนทำให้อาคมของสุคุนะเริ่มลดลงได้ และยังกล่าวว่าพวกเขาจะชนะในศึกนี้ แต่อุราอุเมะก็ได้ขำและบอกกลับไปว่า สุคุนะน่ะไม่ได้สนใจคู่ต่อสู้ของเขาที่อยู่ตรงหน้าเลยด้วยซ้ำ และหน้าสุดท้ายปรากฏเงามืดที่เป็นรูปร่างของสุคุนะ แล้วก็จบในตอนนี้ไปนะครับ สรุปในตอนนี้ยูตะน่าจะยังรอดอยู่ โดยพลังอาณาเขตที่พังทลายของเขา เป็นความตั้งใจของตัวเขาเอง เพื่อที่จะทำให้มากิเข้ามาลอบโจมตีสุคุนะได้ แล้วก็มีอุยอุยพายูตะไปรักษาตัวในที่ปลอดภัย ส่วนมากิที่ต่อสู้กับสุคุนะอย่างดุเดือด ถึงแม้ว่าจะดูได้เปรียบสุคุนะอยู่หน่อยๆ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดการกับสุคุนะได้หรือเปล่า และจากช่วงสุดท้ายที่ฮาคิริคุยกับอุราอุเมะในระหว่างสู้กัน อุราอุเมะก็ได้พูดเหมือนกับว่าสุคุนะกำลังโฟกัสกับสิ่งอื่นอยู่ที่ไม่ใช่การต่อสู้ตรงหน้า พร้อมกับปรากฏรูปเงาของสุคุนะก่อนจะจบตอนลงไป เรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป รอติดตามชมในตอนหน้ากันเลยนะครับ อาทิตย์หน้า Jujutsu Kaisen ไม่งด ยังปล่อยความสนุกออกมาให้เราได้รับชมกันต่อเนื่อง เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างสำหรับในตอนนี้ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรากันให้ด้วยนะครับ